สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตัวละครนะครับ ก่อนอื่นก็ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลการขายก่อนนะครับ เพราะว่ามีคนสงสัยมาว่าผมเป็นสายฟรีจริงหรือเปล่าครับ ก็คือผมจะทยอยซื้อ diamond เนี่ยครับ เดือนละ สามหมื่น นะครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย ห้าหมื่น คริสตัลเนี่ยครับ มันไม่เยอะมาก ก็จะซื้อได้ประมาณ สามหมื่น นะครับ ก็จะเห็นว่าโควต้าหมดละ เดี๋ยวเก็บของเก็บรายได้ก่อน เนี่ยนะ มัน สี่แสน มันได้ ห้าแสน ลิมิตมันได้ ห้าแสน เก็บของ ข้อมูลการขายก่อนถ้าไม่เอาไดมอนด์ แล้วก็มันต้องได้ไม่เกิน สี่แสน ดูก่อนว่าโอเคนะ มันทำไมมันไม่เลือกให้ เอาอันนี้ออกก่อน เขียนไป แสนกว่า มีอะไรบ้าง นะครับ ก็จะเห็นว่าไดมอนด์เนี่ยผมทยอยซื้อไว้นะครับ ทยอยซื้อไว้จนครบโควต้ามัน เอาเคลมก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมมาจะเคลมไดมอนด์นะครับ ก็จะเป็น สามหมื่นสามพัน นะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็น สามหมื่นสามพัน ทยอยซื้อไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะไม่เสียเวลาละ อ่า ผมจะเริ่มจากอัปเดตตัว ตัวชุดเกราะก่อนนะครับ ให้ผมสามารถอัปเกรด อัปเกรดเวลสี่ได้นะครับ ก็คือมันขาดอีกนิดนึง ผมก็ตกปลามาไว้ประมาณ หกร้อย ตัวนะครับ ก็ ตกเต็มไป สี่พัน stamina เลยนะครับ ก็มัน เดี๋ยวนะ มัน ต้อง ผมคำนวณแล้วมันได้ประมาณ หกร้อย หกร้อย เอ้ย สองร้อย ก้อนเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวนะ มันจะต้อง ขาดอีก เท่าไหร่ อืม สิบสอง เดี๋ยวนะ สิบสอง สิบสอง คูณ สองร้อย สองพันสี่ สองพันสี่ ลบ หนึ่งหนึ่งเจ็ด สองสองแปดสาม โอเค กดซื้อเลย สองสองแปดสาม สองสองแปดสาม โอเค สองแปดสาม แล้วก็หลอมเลย มันจะได้ประมาณ สองร้อย ก้อน ที่ผมคำนวณมา ก็ โอเค เริ่มอัปเกรดเลย ก็เดี๋ยวผมขอเอาตัวที่มันใกล้ก่อนนะ ก็คือตัว ห้าสิบแปด นี้ เป็น ห้าสิบเก้า แล้ว เป็น หกสิบ โอเค ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า โอเค ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เพิ่มมา เจ็ดร้อย นะครับ ได้ ได้ P.Atk มา เจ็ดร้อย มันก็จะได้จาก หนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้าแปดห้า นะ ของเดิม เอ ที เค ผมไป เก้ามา ได้มา เก้า หนึ่งเก้าหก เก้าแปด นะครับ ยังไม่ถึง ก็เดี๋ยว ผมจะ หลอมตัวอัพขั้นต่อ ดูว่ามันจะ ถึงไหม ไม่น่าจะถึงนะครับ ขาดอีกตั้ง สามร้อย ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมหลอมตัวโกเลยนะครับ โกเนี่ยผมต้องใช้ สี่สิบแปด ก้อนนะครับ สี่สิบแปดก้อน สามสิบห้า สามสิบห้าคูณ สามสิบเนี่ยนะ สามสิบห้า สามสิบห้าคูณ สี่สิบแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพัน หก หนึ่งหก แปดศูนย์ อ้าว หนึ่งหกแปดศูนย์ อ้าวทำไมได้แปด อืม ทำไมไม่เป็นกองให้ โอ้โห เสียเวลาไหมเนี่ย โอเค ผมต้องขายมาสี่สิบแปด โอ้ เสียเวลาไปเยอะเลย โอเค ผมจะไปอัปเกรด ตัว อุปกรณ์ ก็ผมจะต้องอัปเกรดสร้อย หนึ่งชิ้น ก็อัปเกรดอีกหนึ่งชิ้น ก็ไปอัปเกรดตัว ทาลิสแมน คุ้มไหมเนี่ย ผมอัปเกรดมาเยอะเลย แบบเสียเงินไปเยอะมาก จากคริสตัล ดูว่าจะได้มาเท่าไหร่ อัปเกรดได้อีกต่อหรอ หรือว่ามัน อ๋อ มันได้อีกนิดนึง โอเค มาดูว่า จากหนึ่งแปด เก้า หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าแปดห้า ผมจะขึ้นมาเท่าไหร่ อ้าว ทำไมไอ้นั่นผมเหลือ โอเค สองหมื่นแล้วนะครับ อืม เสียเวลากับการซื้อหินไอ้นั่นนะพอสมควรเลย สุดท้ายผมซื้อเหลือหรือเนี่ย ซื้อเหลือมาเจ็ดร้อยกว่าก้อนเลย โอ้ ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมคราฟรอเลยอาจจะได้ไม่ ไม่เสียเวลา ซื้อ หินเหลือ เพราะว่าน่าจะหลายคลิปอยู่ เอ้ย น่าจะหลาย น่าจะหลายคริสตัลอยู่ สี่ร้อยก้อนเนี่ย สี่ร้อยห้าร้อยก้อนเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว ว่ากันอีกที เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะออฟแมว ออฟแมว ของตัว ของตัวอาวุธนี่ครับ เพราะว่าผมจะเอา ยี่สิบสี่ ก่อนแล้วเดี๋ยวมา เอ้ย ยี่สิบเอ็ด ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคำนวณว่า สาม สามชิ้นเนี่ยขึ้นไปเวล สิบแปด เนี่ย มันจะต่างจากตัวจากมันจะต่างจากอาวุธ ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ไหมนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันดูว่า damage ที่ได้กับ เวลาที่ทำเวลาที่เสียไปอะครับ มัน มากน้อยแค่ไหนกัน มันคุ้มกับการที่จะต้องทำสามตัวนี้เวล สิบแปด หรือว่า เอาอาวุธสองอาวุธสองมือเนี่ยขึ้นไป เวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ